รถนาวอ่ะไม่รู้ดิรู้สึกว่าดีกว่าคาวทุกทีเยอะ พี่เจี๊ยบตรงไปเลยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบตรงไปเรื่อยๆเลยครับ สุดๆอ่ะ
ส่วนลงไปนะคะ
สูงๆเลย
ใช่ละ
ตรงนู้นเลยพี่เจี๊ยบต่อตรงรถตู้พี่เห็นป่ะรถตู้ซ้ายมือพี่เรายาวพอดี ดึงเกียร์ลง L ดึงเกียร์ลง L หรือว่าจะไปข้างหน้าก็ได้นะพี่ฝั่งซ้ายก็มีพี่เจี๊ยบเลือกเอาแล้วกัน สุดท้ายอยู่ข้างล่างเห็นหัวแถวข้างบนแล้วครับ เป็นสันเขื่อนแดงรถตู้ผมเอง บนสันเขื่อนเห็นชัดเจนเลยครับ
เย่เย่
ให้สันเขื่อนนะครับตรงนี้จะจุดสวยที่สุดนะครับด้านซ้ายนั่นก็คือไปจุดจุดหนึ่งจะเป็นเรือรับรองก็สามารถไปได้อีกครับแต่พยายามถ่ายรูปกันแถวนี้ครับ
รถพี่นอนใครขับอะคะพี่โบ๊ท
จะตกจะตก
หรือว่าพี่นอนขับ
โอ้ยคุณน้องขับตัวใครตัวมันอะ เราตั้งขบวนแบบทะแยงไหม ไม่ต้องทะแยงอาจารย์ทะแยงไม่ไหวค่ะเดี๋ยวรถสวนค่ะ เมื่อกี้มีลานว่างหน้าลงถ่ายรูป เดินลงไปดิ เดี๋ยวก็ต้องลงทางนี้อยู่ดีอะ ลงอีกทางไม่ใช่เหรอ นี่ก็ลงได้ไม่ใช่เหรอคันสุดท้ายพอหรือเปล่าลงเหรอวะเนี่ย งั้นกลับทางนู้นนะไม่ได้ลงทางนี้นะ รับทราบได้เลย
ขับลงระวังด้วยนะครับรถริมข้างหน้าทั้งหลาย 1.2 ไม่ต้องระวังใช่ไหมครับ ไม่ต้องครับ ไปเอากล้องจากพวกที่เขาถ่ายริมๆนะขอภาพด้วย
ข้างหลังต่อแถวกันพอไหมเนี่ย
ขยับได้อีกนิดนึงนะคะ ข้างหน้า